สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนติดปะนะคะ จากที่คุณครูได้มอบใบงานให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสอนติดปะภาพขันน้ำนะคะ ให้สวยงามนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีใบงานมาให้นะคะ เป็นภาพขันน้ำแล้วก็มีกาวด้วย แล้วก็ กระดาษนะคะ ชิ้นเล็กๆที่คุณครูตัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ มาค่ะ พลาดไหม ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆทำให้สวยกว่าคุณครูนะคะ ในส่วนของการติดปะนะคะ ก็จะทำให้พัฒนาการทางด้านสายตาแล้วก็กล้ามเนื้อมือเล็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ